สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้อากาศไม่ดีมากเลยค่ะ วันนี้ฝนตกปรอยๆนะคะกำลังจะไปบ้านแจร่านะคะ ไปเอาของให้คุณป้ามีนานะคะ ก็เลยผ่านสวนนะคะทำผักนะคะ พวกฟาร์มนะคะ ฟาร์มผัก ฟาร์มผลไม้ข้างทางนะคะ ทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะกำลังไปค่ะ มาถึงบ้านแจล่ามาสะดุดกับมะนาวนะคะ ทุกคนค่ะ มาครั้งก่อนมาเฉพาะช่วงเย็นนะคะ ไม่ได้เห็นมะนาวดกมากๆค่ะ ทุกคน คนอิตาเลียนนะคะ ที่นี่เขาจะเอาเปลือกของมะนาวนะคะ ไปทำเหล้านะคะเหล้าเปลือกมะนาวที่เขาเรียกนะคะเลมอนเชลโลนะคะ ทุกคนค่ะ ดกมากๆ ต้นมะนาวต้นนี้ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วนะคะ นานมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเจ้าของมาหลายคนแล้วนะคะ ที่นี่ คุณป้ามีนามาซื้อไว้นะคะ ดูค่ะทุกคนมีตลอดปีเลยค่ะ มะนาวต้นนี้ออกตลอดนะคะ ออกตลอดปีเลยดกตลอด ดูค่ะ บรรยากาศอากาศเย็นค่ะวันนี้ นี่คือนี่ก็คือต้นนะคะส้มเขียวหวาน ส้มนะคะ ที่เขาไปคั้นเอาน้ำมานะคะ ดื่ม นี่ต้นเล็ก ๆ เองค่ะทุกคนค่ะ แต่ลูกดกมาก แต่ก่อนยังไม่ได้ออกลูกนะคะ รู้สึกว่าปีนี้จะดกค่ะ ดูค่ะทุกคนยืนเก็บตามสบายเลย ดูดูค่ะ เต็ไอต้นสูงเท่าวานเลย นี่ มีความสุขค่ะ เห็นผักผลไม้ นี่บ้านแจร่าอยู่ข้างในค่ะ นี่มันเข้ามาดูทุกแจร่าวานไอดูของสะสมของเขา วานถ่ายให้ดู แล้วก็วานก็จะไปสะดุดของที่เขาโชว์อีกอันนึงนะคะ
No, si vede Gela, si mette
คืออะไร เต้นเต้นครกกับสากค่ะทุกคน
<laughs>
วานเอามาให้แจล่ามาทำกับข้าว แต่แจล่าเอามาโชว์นะคะตำแล้วก็เอามาโชว์ เขาบอกว่ามันเป็นของที่เขาไม่เคยเห็นนะคะ เอาไปตั้งโชว์แบบนี้เลยค่ะ หน้าห้องรับแขก วันก็เลยเดินออกมาอีกรอบกำลังติดใจกับมะนาวอยู่กำลังมีความสุขกับสีเหลืองๆของมะนาวนี้อยู่ค่ะทุกนี้จะถูกมากเลยค่ะมะนาว โลละ1ยูโรค่ะไอกิโลละ1ยูโรค่ะทุกคน วานมีอยู่บ้านเยอะแล้วนะคะก็เลยวันนี้ไม่เก็บเอานะคะ ทุกคนแค่เอาภาพมาให้ทุกคนดูเฉยๆนะคะ ว่ามันดกจริงๆ ตื่นตาตื่นใจมากๆ คุณป้ามีนาบอกให้วานเก็บนะคะ เก็บเอากลับไปบ้านเพราะว่าวานชอบทำยำวานก็เลยบอกว่าอยู่บ้านมีเยอะเลยค่ะ วันไหนหมดจะมาเอา นี่นะคะ ก็เลยมาถ่ายภาพ มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ กับมะนาวดกๆแบบนี้ให้ทุกคนอิจฉาเล่นเนาะบ้านเราก็จะ ไอ้มะนาวพันธุ์อะไรนะคะ บ้านเรารู้สึกว่ามันก็จะมีเหมือนกันนะ แต่คนไทยเราไม่ชอบเอามาใส่ส้มตำนะคะ จะเอาใส่เฉพาะมะนาวสีเขียว นี่ดกไหม แค่นำภาพมาฝากทุกคนนะคะ กับต้นมะนาวต้นนี้ที่วันเคยถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูประจำนะคะ ทุกปี วันนี้ก็เลยไม่พลาดค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน